นิทานเรื่องชีวิตนักแบดของอ่ำ โดยเด็กชายศิโรตม์ บุญสม เลขที่ 14 ชั้น ป.5/2 โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต กาลครั้งหนึ่ง ณ บ้านอ่ำ อ่ำอยากเป็นนักแบดมินตันจึงไปบอกพ่อ
ถ้างั้นลูกต้องตั้งใจและ
ไปให้ถึง อ่ำได้ไปแข่งหลายครั้งแต่ก็แพ้ เหนื่อยจัง
ไม่เป็นไรลูก พยายามไปเดี๋ยวก็ชนะ
อ่ำจึงรีบไปซ้อมแบดอย่างหนัก ผ่านไป5 ปี อ่ำได้ไปแข่งแบดระดับโลก ตื่นเต้นจังเลย
ทำตามที่ซ้อมมาสู้ๆ ไม่เป็นไรทำให้ได้ ให้สมกับซ้อมมา5 ปี สู้ๆ
ตื่นเต้นจังเลย แต่เราก็ต้องสู้ ตอนนี้อ่ำโดนนำอยู่ 18-16 แต่อ่ำก็ยังไม่ยอมแพ้ ตอนนี้อ่ำตีเสมอได้แล้ว แต้มอยู่ที่ 20 เท่า ใครได้ 22 ก่อนชนะ อ่ำใช้แรงที่มีอยู่ตีลูกนี้จนชนะ 22-20
ทำก็ทำได้เห็นไหม เก่งมาก แม่ภูมิใจอ่ำมาก
แล้วอ่ำก็ทำสำเร็จ ข้อคิด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น